ถึงรสชาติมันจะซ้ำซากจำเจ แต่มันก็อร่อยไปอีกแบบครับ หนังเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเลยครับ เหมือนได้กินแฮมเบอร์เกอร์รสชาติเม็กซิกันครับ สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนัง ช่องรีวิวหนังสไตล์ชาว Rock วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Blue Beetle
Let's party.
Nice choice.
ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Blue Beetle เป็นหนังแนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่ว่าด้วยเรื่องของเฮเม่เรเยสเขาถูก AI ต่างดาวมาอาศัยอยู่ในร่างจากความบังเอิญ แต่เขากลับถูกตามล่าจากผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีต่างดาวตัวนี้ เขาจะเอาตัวรอดจากการตามล่านี้ได้หรือไม่ก็ต้องไปดูเองครับกับหนังเรื่อง Blue Beetle ตัวละคร Blue Beetle เป็นซูเปอร์ฮีโร่ชาวละตินคนแรกของ dc eu ซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้จะทำเป็นสตรีมมิ่งครับ แต่ผู้บริหารก็เปลี่ยนใจนำเรื่องนี้มาฉายในโรงครับ และช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ dc eu มีความกระท่อนกระแท่นครับจากการเปลี่ยนตัว CEO ครับ หนังหลายๆเรื่องคนดูก็จะ ไปดูดีไหมนะ มันไม่น่าจะมีผลอะไร งั้นก็ไม่ดูดีกว่า รอดูสตรีมมิ่งดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากที่ตัวผมได้รู้ว่า dc eu จะมีหนังเรื่องใหม่ คือหนัง Blue Beetle ตัวผมก็เข้าไปดูตัวอย่างครับ ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ จะไหวไหมวะเนี่ยทำไมมันดูธรรมดาธรรมดาจังเลยนะ จะเหมือนชาแซมกับ Black Adam หรือเปล่าที่มันธรรมดาธรรมดาทั้งเรื่อง เชยๆ เดิมๆ หรือเปล่านะ แต่หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง Blue Beetle จบ ผมก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ผิดคาดครับ ตัวผมชอบครับ คือหนังเรื่องนี้มันจะมีส่วนผสมของหนังฮีโร่หลาย ๆ เรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันครับ ตัวอย่างเช่น Iron Man Spider-Man ฉบับโทบี้ผสมกับทอมครับ แล้วก็ยังมีความเป็นแบทแมนอยู่เล็ก ๆ มีความเป็นชาแซม Family อยู่ และชุดก็มีความเป็นคาเมนไรเดอร์แล้วก็กันดั้มอยู่ด้วยครับ คือมันจะมีEaster egg เล็ก ๆ ให้เราไปตีความกันอยู่หลายอย่างเลยครับ แล้วนอกจากนั้นหนังยังมีความ comedy ที่น่ารักน่ารักครับ จะไม่ได้เป็นมุกที่ขำก๊ากอะไรแต่เราจะ <laughs> อยู่หลาย ๆ มุกเลยครับ มีpart ดราม่าที่ Impact กับผมอยู่ในระดับหนึ่งครับ ผมมีน้ำตาซึมอยู่หลาย ๆ ช่วงครับ แต่มันไม่ได้กระแทกใจผมเหมือนตอนผมดูหนัง The Flash ครับ ตอนดู The Flash นี่น้ำตาไหลแบบเปื้อนแมสเลยครับ แต่เรื่องนี้แค่ซึม ๆ ครับ แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของหนังเรื่องนี้คือ ฉากแอคชั่นครับ ตัวฉากแอคชั่นเขาดีไซน์มาได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หลายๆ อย่าง การโจมตี การเคลื่อนที่ การปะทะกันของแต่ละตัวละคร ผมว่าเป็นอีกหนึ่งหนัง DCEU ที่มีฉากแอคชั่นที่ดีไซน์มาได้ยอดเยี่ยมที่สุดเรื่องหนึ่งเลยครับ และหนังเรื่องนี้ใช้คำว่า we are my family ที่แท้จริงได้ครับ คือหนังบางเรื่องพูดถึง Family Family อยู่นั่นแหละ แต่มันก็ไม่ได้ Family จริง ๆ แต่หนังเรื่องนี้ สุดยอดเรื่อง Family เลยครับ พูดถึงเรื่องของครอบครัวได้ดีมากๆครับ ความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละคร สมกับเป็นเม็กซิกันจริง ๆ ครับ แต่มันก็ยังมีจุดที่ผมไม่ค่อยชอบอยู่คือ หลายๆ จุดมันจะมีความง่ายๆอยู่ครับ คือหนังมีความเอาใจเด็กอยู่พอสมควรครับ หนังเรื่องนี้เหมาะกับการไปดูแบบเป็นครอบครัวมาก ๆ เลยครับ แต่มันก็ไม่ค่อยถูกใจผมครับ ในส่วนของการดำเนินเรื่อง มันจะมีความช้าๆอยู่บ้างครับ บางจุดก็มีความน่าเบื่ออยู่บ้าง ปูนานไปบ้าง แต่มันดีตรงที่เนื้อเรื่องครับดำเนินอยู่ตลอดเวลาเลยครับ แทบจะไม่มีจุดหยุดเลยครับ ปกติหนังฮีโร่ทั่วๆไป เวลาพระเอกได้พลังครั้งแรก หนังจะหยุดเล่าเรื่องไปเลย แล้วก็ไปโชว์ให้ดูว่าตัวละครที่ได้รับพลังมันเป็นยังไง แต่เรื่องนี้ทั้งโชว์ให้ดู แล้วก็ดำเนินเรื่องไปพร้อมๆกันครับ คือมันจะมีการตัดไปดำเนินเรื่องพร้อมๆกับการที่พระเอกได้ทดสอบพลังด้วยครับ อันนี้ก็ถือว่าดีครับ แต่บทเรื่องนี้ครับ มันจะเป็นบทที่ตามสูตรหนังฮีโร่เลยครับ มันจะเชยๆหน่อย ง่ายๆหน่อย แต่ด้วยความ comedy ความแอคชั่น ความดราม่า มันประกอบออกมา มันทำให้หนังเรื่องนี้มันอร่อยครับ คือการตามสูตรหรือความเชย ความซ้ำซากจำเจ ความ cliché มันไม่ได้ผิดนะครับ ถ้าคุณทำอาหารที่มันซ้ำซากจำเจอยู่ทุกวัน แล้วคุณก็ต้องกินมันทุกวัน แต่บางครั้งคุณหยิบเครื่องปรุงรสใหม่เป็นผงปรุงรสแบบเม็กซิกันเข้าไป แล้วคุณหยิบขึ้นมากิน ถึงรสชาติมันจะซ้ำซากจำเจ แต่มันก็อร่อยไปอีกแบบครับ หนังเรื่องนี้เป็นแบบนั้นเลยครับ เหมือนได้กินแฮมเบอร์เกอร์รสชาติเม็กซิกันครับ ในส่วนของการแสดงนักแสดงทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมเลยครับ เริ่มจากกลุ่มตัวละครของครอบครัวพระเอกครับ แม่ก็แสดงดี น้องสาวก็น่ารัก คุณย่าก็โคตรเท่เลยครับ แต่สองคนที่ผมอยากจะพูดถึงมากหน่อยก็คือคุณอาครับ คุณอาจะมีความกวนๆอยู่ครับ แต่เป็นอาที่น่ารักมากๆครับ ผมชอบ character คุณอามากๆครับ แต่บางคนอาจจะรำคาญคุณอาครับ ตัวผมชอบครับ ถัดมาคือคุณพ่อครับ คุณพ่อบทนิดเดียวนะครับ แต่เล่นดราม่าได้ดีครับ ผมชอบการแสดงบทดราม่าของคุณพ่อมากๆครับ แต่ในส่วนของคนที่ผมชอบมากที่สุด และขอมอบ MVP ให้เรื่องนี้เลยก็คือตัวพระเอกครับ คือดูแล้วพระเอกน่าจะเล่นฉากแอคชั่นเองครับ เพราะว่าตัวเขาเป็นนักแสดงสายแอคชั่นอยู่แล้ว และการดีไซน์ของตัวละคร Blue Beetle ในฉากแอคชั่นมันยอดเยี่ยมครับ ส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเกิดมาจากตัวของพระเอกนี่แหละครับ และนอกจากการแสดงฉากแอคชั่น ตัวพระเอกก็ยังมีความทะเล้นความน่ารักอยู่ เห็นแล้วคุณก็จะมีความเอ็นดูเด็กหนุ่มคนนี้อยู่ครับ ผมก็เลยชอบเขามากที่สุดในเรื่องนี้ครับ ส่วนการตัดต่อและลำดับภาพ หนังเรื่องนี้ตัดตามสูตรของหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยครับ ในส่วนของ CG ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ กับหนังที่ตอนแรกกะจะลงสตรีมมิ่งแต่กลับมาฉายในโรงทำ CG ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ และทุนสร้างเรื่องนี้ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากถ้าไปเทียบกับพวกหนังฮีโร่ใหญ่ๆของ DC อะครับ เรื่องนี้รู้สึกว่าจะมีทุนสร้างอยู่ที่100 ล้าน ได้ CG ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบครับ คือ prop ที่เป็นชุดของพระเอกนะครับ ที่เป็นชุด Blue Beetle อะครับ คือผมเห็นแล้วมีความรู้สึกนึกถึงพวก Kamen Rider เอามาผสมกับ Yellow Jacket เลยครับ ผสมกันออกมากลายเป็น Blue Beetle ครับ ตัวชุดมันเป็นชุดจริงๆนะครับ หนังพวก Marvel ส่วนใหญ่จะชอบใช้เป็นชุด CG แต่นี่สูทเป็นชุดสูทจริง ๆ เลยครับ อันนี้ถือว่าดีไซน์ได้เยี่ยมครับ ผมชอบชุดครับ ในส่วนของ Sound Score Sound Score ก็จะมีความตุ้มต้ามตามฉบับของซูเปอร์ฮีโร่เช่นกันครับ แต่สิ่งที่ผมชอบคือเขาเลือกเพลงได้ดีครับ เพลงที่มันมีความเป็นละตินละติน มันเข้ากับบรรยากาศเรื่องนี้มากๆครับ อย่างที่ผมบอกคือเหมือนได้กินแฮมเบอร์เกอร์รสชาติเม็กซิกันเลยครับ แล้วหนังเรื่องนี้ครับมี Mid Credit Scene แล้วก็ Post Credit Scene รวมกันเป็น 2 ตัวนะครับ ตัวแรกสำคัญครับ ตัว 2 ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้รอดูครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนังเรื่อง Blue Beetle ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 6.5 คะแนนครับ บทตามสูตร ปูนาน มีความเชยๆ มีความง่ายอยู่ แต่ดันทำออกมาได้ดี ทั้งตลก ทั้งมัน และทั้งดราม่า ผมเลยให้คะแนนไว้ที่ 6.5 คะแนนครับ ก่อนจะจากกัน หนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ และหลังจากนี้ก็จะเป็นการคุยสปอยในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ เปิดมาหนังก็ให้เราเห็นว่ากลุ่มตัวร้ายกำลังขุดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ที่ขุดนั้นอาจจะมีพ่อนางเอกอยู่ในนั้นก็ได้ครับ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปคุยตอนที่ผมพูดเรื่องของ mid credit scenes อีกทีครับ พอหลังจากแนะนำอะไรต่างๆ ก็หนังก็ตัดกลับมาที่พระเอกครับ ให้เราได้รู้ว่าตัวพระเอกเป็นเรเยสคนแรกที่จบปริญญา แต่พอพระเอกไปถามกับคนอเมริกันว่าเฮ้ยเขาดูเป็นไงคนอเมริกันก็บอกว่าก็ยังดูจนเหมือนเดิมนี่แหละครับ message ของหนังเปิดมาตั้งแต่แรกเลยครับพอจบฉากนี้ก็จะเป็นฉาก title ที่ ผมนึกถึงหนังพวกหนังเก่าๆจะชอบมี title แบบนี้ครับหนังเรื่องนี้ก็เอามาแนะนำว่าBlue Beetle มันมีคนก่อนหน้านะอะไรประมาณนี้ครับ ตัดกลับมาผมขอข้ามไปที่ฉากที่นางเอกขโมย Blue Beetle ออกมาแล้วเอามาให้พระเอกพอพระเอกเอากลับบ้านไปเปิดออกมาเจอว่าเป็น Blue Beetle แล้วก็ Blue Beetle กระโดดเข้ามาเกาะพระเอกฉากนั้นก็โคตรจะวุ่นวายเลยครับและผมก็มีขำเล็กๆคือน้าพระเอกบอกว่าเฮ้ยมันเข้าไปที่ก้นนายแล้วอะไรประมาณนี้ครับ มันตลกดีครับตัวไม่ใช่น้าสิเป็น R ครับเป็น R ตัว R นี่ผมชอบ character นี้ครับมันตลกดีครับ ดูเป็นหนุ่มใหญ่น่ากลัวแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้กับหางจุกตูดซะงั้นตลกดีครับคือพอพระเอกได้พลังผมนึกถึงช่วงสไปเดอร์แมนที่ได้พลังใหม่ๆครับมันจะมีโทนประมาณนี้เป๊ะๆเลยครับแต่พอไปสักพักผมก็นึกถึงไอรอนแมนครับคือเหมือนโทนี่สตาร์คที่ทำชุดไอรอนแมนแล้วก็คุยกับจาว่าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงนี้ครับหนังก็จะมีการตัดไปเล่าเรื่องด้วยครับอันนี้ดีครับไม่ได้จมอยู่กับการเปิดเผยพลังพระเอกอย่างเดียวครับถัดมานางเอกโดนตามล่าพระเอกขับรถของอาไปช่วยนางเอกแล้วก็โดนพวกกลุ่มผู้ร้ายยิงพอกลับบ้านไปอาเห็นรถโดนยิงผมก็โคตรฮาเลยครับฉากนี้คือผมดูพากย์ไทยด้วยครับคือตัวอาพากย์ไทยเขา create มุกเพิ่มขึ้นมามันทำให้ตลกมากขึ้นครับผมชอบครับโทนจะเหมือนตอนเขาพากย์อยู่ทีมพากย์พันธมิตรเลยครับซึ่งมันก็เหมาะสมกับ character นี้จริงๆครับ ถัดมาตัวพระเอกนางเอกแล้วก็อาไปรังของ Blue Beetle ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนถ้ำของแบทแมนเลยนะอย่างที่ผมบอกครับหนังเรื่องนี้คือมีความเป็นหนังฮีโร่หลายๆเรื่องมารวมๆกันครับตัวชุดสูทก็ดูมีความเป็นคาเมนไรเดอร์อยู่พอสมควรครับ ถัดมาฉากผู้ร้ายไปตามล่าพระเอกที่บ้านพระเอกแล้วก็ทำให้พ่อเกิดหัวใจวายตายฉากนี้ตัวผมไม่ได้ร้องไห้ครับคือดราม่าในจุดนี้ไม่ใช่แนวผมไม่ใช่แนวแพ้อะไรเศร้าๆแต่ผมแพ้อะไรซึ้งๆครับพอตัดมาจากฉากนี้ย่าบอกว่ายังไม่ใช่เวลาร้องไห้ฉากนี้ผมก็เริ่มน้ำตาซึมๆเล็กน้อยครับแต่อั้นไว้ย่าบอกไว้แล้วว่าอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องโอเคผมไม่ร้องก็ได้คือจุดนี้มันจะมีความซึ้งผสมอยู่ครับผมเลยน้ำตาซึมๆครับพอถัดมาครอบครัวพระเอกประชุมวางแผนไปช่วยพระเอกพอคุณย่ายกปืนขึ้นมาโอ้โหย่าโคตรเท่เลยครับและย่าก็เฉลยว่าเคยเป็นกลุ่มต่อต้านกลุ่มปฏิวัติอะไรสักอย่างครับโอ้โห นึกว่าจะเป็นคนนิ่มๆครับ แต่ที่ไหนได้ โอ้โหย่าโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ถัดมาตัดมาที่พระเอก ตอนที่พระเอกกำลังโดนดูดพลังงานออกไปครับ แล้วในนิมิตพระเอกก็เห็นพ่อ ฉากนี้มันก็จะมีความซึ้งอยู่ ผมก็น้ำตาซึมๆอยู่พอสมควรครับ พอพระเอกตื่นปุ๊บ นางเอกกดระเบิดพวกพลังงานของกลุ่มตัวร้าย พระเอกก็เลยหลุดได้ พอพระเอกจะไปแต่ไปไม่ได้ เพราะว่าออกประตูไม่ได้ ตัวคนที่ไม่ได้ชื่อด็อกเตอร์ซานเชสชื่ออะไรยาวสักอย่าง ผมจำไม่ได้ มาช่วย จุดนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยครับ คือคนที่ไม่ได้ชื่อด็อกเตอร์ซานเชสก็รู้ๆอยู่ครับว่าถ้าช่วยพระเอกตัวเองจะตายก็ยังจะช่วยครับ แทนที่จะไปด้วยกัน จุดนี้มันก็จะมีความ plot hole เล็กๆครับ ผมก็เลยหักคะแนนในจุดนี้ด้วยครับ เกือบจะให้ 7 แล้วครับ จุดนี้ผมหักลงมาเหลือ 6.5 ครับ ถัดมาครับ ฉาก boss fight ผมว่าตัวร้ายนี่ยังกับกันดั้มเลยครับ ทรงแบบกันดั้มแท้ๆเลยครับ สูตรมานี่ใช่เลยครับ ถ้าตัวใหญ่นี่ใช่เลยครับ แล้วก็เป็นฉากแอคชั่นที่โคตรมันครับ ดีไซน์ออกมาได้ดีครับ ผมชอบครับ พอพระเอกชนะปุ๊บ พระเอกจะฆ่าตัวร้าย ในใจผมนะครับ คิดเลยครับว่าฆ่าเลยฆ่าเลย พูดอยู่ได้ เราไม่ใช่ฆาตกร เราไม่ฆ่าคน มันเป็นหนึ่งคนที่ทำให้พ่อคุณตายครับ เป็นผมผมก็แค้นครับ แต่ด้วยความที่มันมีความง่ายๆ แล้วก็มันมีความเป็นหนังเด็กอยู่ครับ จุดนี้พระเอกก็เลยไม่ฆ่า แล้วตัวชุดก็เอาความทรงจำของตัวร้ายเข้ามาว่า ตอนเด็กๆ เขาโดนทารุณกรรมนะ พอโตมาเป็นทหารก็ยังโดนทารุณกรรมอยู่ จิตใจตัวร้ายก็เลยดูไม่มั่นคง แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็น plot hole อยู่ครับ ที่ตัวคอร์ดเป็นคนที่ทำให้แม่เขาตาย แต่ดันไปเชื่อใจคอร์ด แล้วก็โดนคอร์ดทารุณกรรม แต่ก็ยังช่วยอยู่ อันนี้มันก็รู้สึกแปลกๆอยู่ครับ พอจบฉากนั้นกลุ่มครอบครัวพระเอกก็ได้มารวมตัวกันแล้วก็กลับบ้านครับ พอถึงบ้านพวกครอบครัวต่างๆ ที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ ที่เป็นคนเม็กซิกันทั้งหลายครับ ก็รวมตัวกันมาเพื่อช่วยปรับปรุงบ้านพระเอก จุดนี้น้ำตาผมก็เริ่มซึมแล้วครับ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่น้ำตาผมไหลออกมานิดนึงครับ คือฉากที่ย่าบอกว่าถึงเวลาร้องไห้ได้แล้ว ฉากนั้นนะครับ ผมน้ำตามีไหลออกมานิดนึงเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงร้องไห้โฮเหมือนกับฉากคุณแม่ของ The Flash ครับ อันนั้นคือน้ำตาเปื้อนแมสเลยครับ ผมชอบดราม่าของ The Flash มากกว่าครับ แต่ผมชอบฉากแอคชั่นของ Blue Beetle มากกว่าครับ ถัดมาฉาก Mid Credit Scene ฉากนี้ผมคิดว่า พ่อนางเอกยังไม่ตายใช่ไหม จะอยู่ในแคปซูลที่ใหญ่ๆนั้นที่ตัวร้ายมันไปเปิดดูหรือเปล่านะ หรือถ้าเกิดไม่ใช่ เอ๊ะ หรือจะหลุดไปอยู่อีก multiverse หนึ่งนะ ผมก็คิดถึงเรื่อง The Flash เลยครับ อันนี้คือมโนล้วนๆนะครับ อย่าเอาไปเป็นจริงเป็นจังนะครับ แล้วถัดมาก็เป็น post credit อันนี้ก็เป็นมุกตลกเล็กๆครับ แต่ก็อาจจะมีความสำคัญบางอย่างอยู่ครับ ผมก็ตอบไม่ได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิว Blue Beetle ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฉากแอคชั่น the best จริงๆครับ the best ตั้งแต่ฉากแรกเลยครับ